เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ Honda City 1.5 ครับเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เครื่องดีเกียร์ดีครับ สีสันโดยรวมแล้วยังสวยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง เน้นใช้งานกันแดดกันฝนครับ กับราคาเพียง 27,500 บาท คุ้มๆเลย เกียร์ออโต้ด้วยกระจกไฟฟ้า น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องนิ่งๆ วิ่งทางไกลสบาย ไม่มีกระตุก ตัวเกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ครับ ไม่กระตุกครับ เข้าครบทุกเกียร์ ช่วงล่างยังดี เลี้ยวสุดไม่ดัง สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำเลย ฝากกดติดตามถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ รถใช้เดินทางไกลได้สบายครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล แอร์เย็นฉ่ำ ภาษี 67 นู่นเลยนะครับ กรกฎาคม 67 ใช้ยาวๆครับเต็มปี ภายในยังสะอาดเบาะผ้าเดิมๆ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลัง มีแผงซาวให้ด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ ทั้ง 4 บานเลย ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ